อะไร
อะไร
เอ้าทำไมกูเป็นจอมบงการอะอะไรอะ
เอ้าก็นี่ไง นั่นแหละ
ไอ้เชี่ยออโรร่านี่ผู้เล่นใหม่จริงไหมเนี่ยของแท้อะไรอะ
ไม่จริงหรอก
ไม่ใช่มีรูปโปรไฟล์ไอ้เฮียเมดนี่เป็นบอนด้วยไอ้สัตว์ไม่ใช่ก็ไอ้เฮียแล้ว
ไม่ใช่หรอกเชื่อกูดิ ไอชื่อมาตยีอ่านว่าไงวะ
ไหนวะมันมาตั้งยีไหน มีมาตั้งยีด้วย ท็อปดิฟไง
ท็อปดิฟแม่ง
กูจะไปรู้ได้ไงอะไรไอ้เฮีย
เอ้าไอ้เหี้ยเรียนญี่ปุ่นมาด้วย
ญี่ปุ่นก็ไอ้เฮียแล้วไอ้สัตว์
ก็นั่นมันภาษาจีนไง
ก็ใช่ไง
เออทำไมอ่านไม่ออก
แล้วมันญี่ปุ่นยังไงอะสร้างพื้นที่แสงที่จะมาสโลว์ศัตรู 25% แล้วแต่
แล้วทำไมอ่านไม่ออกแล้ว
นี่คืออะไรสกิลอะไรไม่
นี่คืออะไรอะไรมึงเล่นเก่งสุดแล้วตัวเนี้ย
โอเค กูไม่เคยเล่นแม่งไอ้เหี้ย
ไม่เคยก็แย่แล้วมาเถียงเนี่ยนะ
ไม่เคย
เถียงไม่นักเนี่ย
แหมไอ้สัตว์แล้วตอนอยากเล่นนะไอ้เหี้ยกดอย่างนานเลยกูหาห้องไอ้เหี้ยพอกูเลือกลากปุ๊บแม่งเจอเลย โอ้ยเอ้ย เฮ้ยเอ้า เชี่ยตีกูเฉย
<laughs>
ไอ้เชี่ยนี่แม่งไอ้เวร
มาตยี่มันใช้ skill Q อยู่กูเห็นแล้วกูเดินหลบเลย
ไอ้เหี้ย
เอาแม่งดิน้ำเงินมีล็อกแล้ว
นี่อะไรสกิ ลนี่คือตัน
เอาแม่งไปเลย สวยสวย ตีแม่งไป
เป็นแบบ
ถ้ามึงทำงั้นทำไมนะ
ก็มึงตีบอกตีแม่งเลยถ้ามึงตายกูก็ผิด
กูไม่ตายหรอกเฮียกูโหดขนาดนี้
มึงตายเดี๋ยวมึงตาย
ไม่ตายมีทางโอ้ย
นี่เอาไปทำอะไร
ทำอย่างนี้ไง
เบี่ยงข้าเพื่อไปมอบโล่ป้องกันให้กับเพื่อนร่วมทีมไปผ่านไปมาครั้ง ย้อนกลับมาแล้วพวกเอ้า
พูดอะไร
และอันนี้ไอ้พวกที่มัน W ใส่ศัตรูนี่คือโง่อะเลย
ใช่
เอ้าไอ้เหี้ยกูนึกว่าแม่งแบบลบบัฟหรืออะไรสักอย่าง
ไม่โง่แค่นั้นแหละ
ของแท้เลยวะพวกเล่นรักแม่งโง่จริง
มึงด่าแครอท
แค่หลอดไหนวะ
แฟนในแม็กไง
แฟนแม็กเนี่ย
เออโอ้ยตานี้
ได้คุยกันทียังดีกว่าแค่นั้น
เนี่ยเมื่อวานแครอทเพิ่งทักกูมาบอกพี่ต้าแต่มันยังเล่นด้วยบอกลงแรงครับ <laughs> แครอทบอกเอาเลยไม่ไหวกับอินโด
ขี้โม้ไอ้เหี้ย
ขี้เหม็นด้วยเฮีย
กูอยากเล่นสปายฟอร์เหมือนบ้านกูเองเหรอตาเล่นปะ
เล่นยังไง
พี่เปอร์แม่งได้โลเป็นเฟติสชอบกินฉี่ไอ้
โอ้โห
โคตรเหี้ยเลยสัส
เอ้ยน่าสนใจว่ะเออกูเพิ่งเห็นคลิปนั้นมาน้ำเงินที่พี่น็อตไปพูดเรื่องไปมึง
คืออะไร ฮะมีด้วยเหรอ
มึงเห็นยังเนี่ยเอามึงยังไม่เห็นนะคลิปแม่ง5
ยัง
เดือนแล้วไอ้บูธแม่งส่งมาให้กูอยู่ดีๆมันก็เจอเป็นคลิป Gen X Gen Y Gen Z อะไรสักอย่างนั่นแหละ
มีด้วยเหรอวะ
เออแล้วก็มีคนเหมือนตอบคำถามมาว่าเจียวใหญ่เกินใส่กางเกงไม่สวย แล้วพี่น็อตเขาก็พูดเอ้ยป่ามาป่ามา
เอ้า
พี่น็อตก็พูดไปเรื่อยแล้วก็บอกว่าเด็กฝึกงานน่ะไอ้น้ำเงินน่ะ ของจริง พูดงี้เลยเออ
จริงเหรอ
อ้าวเฮ้ยน้อง
ควาย
ผลโพลมันโผล่มั้ง
โหจริงกูเลย
เอาเฮ้ยไม่ทำงั้น
โอ้โดนด้วยไอ้เฮีย
โดนดิ
มันโดนตันด้วยเหรอวะมันลอยอยู่ลอยอยู่ข้างบน ถึงโดน
โดน เอาเฮ้ยร้านไหมเนี่ยเฮ้ยคนจะโหด โอ้โหร้านคีปกูด้วยพวกขี้นี่
สเมิร์ฟสเมิร์ฟชัวร์ไอ้เหี้ยนี่สเมิร์ฟ
ไม่เสมอหรอก เออใช่เสมอกูก็บอกอยู่ตอนโหลดเข้าเกมอะว่ามันไม่ใช่ผู้เล่นใหม่หรอกอีเหี้ย
<laughs> ไม่หมายถึงว่ามันก็แล้วสมัครรหัสใหม่มาไง
เออถ้าอย่างนั้นน่ะอยู่แล้ว
เหงียนจงเฟืองอ่ะ
เหนียงชงเฝา
กูสงสัยอยู่ไอ้เหี้ยเหงียนจงเฟืองมันมีด้วยเหรอวะชื่อคน
มันมี
ไม่ไม่ตอนแรกเอ้ยมันไม่ใช่เหงียนจงเฟืองไอ้เหี้ยเอ้ย
เหงียนจงเฟอที่ปืนพูดเลย
เออ เออใช่ที่พูดคือเหงียนจงเฟือง
อะไรอะ
เออเออฝึกเสียงแน่นใช้แฟนตาซี
โอ้ยแฟนตาซี
ใช่ครับ
ไม่ มึงเล่นละเก่งนี่หว่าน้ำเงิน
ก็ขี้อะไรไอ้สัส
นี่ กูได้คิวตั้ง3ตัวไปแอบมาฝึกเล่นตอนไหน
โอ้โห ดูพูด เฟรมเรทมันตกตลอดเลยวะไอ้เหี้ยกูไม่ชอบเลยวะ
ก็ซื้อคอมสักที
ก็นั่นน่ะดิไอ้เหี้ย
ซื้อดิ
พ่อกูเป็นเหี้ยไม่รู้อยู่งงเง
อ้าว พ่อเป็นคุณสะอาด งอแงยังไงวะ
ก็แบบว่าแบบจะเอาราคานั้นเลยเหรออะไรแต่ตอนแบบคุยก็คือคุยดีนะเฮ้ยคนละครึ่งโอ้สบายไม่รู้จะเอาอย่างไงตบหัวแม่ง จะดิ
หัวพ่อมึงอะนะ
ตบมือเนี่ย
โอ้โหเฮ้ย โอ้ยเจ็บน้ำเงิน ล็อกแม่งดิ
โอ้โหไม่โดนเลยอะไอ้เหี้ย โอ้โหลืมไปว่าไม่ใช่เดโกะไอ้สัตว์
โล่มีไหมให้โล่ให้หน่อย ไม่ต้องละไม่ต้องตีไม่ต้องเออ
ไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่ต้องละไม่ต้องตีไม่ต้องเออ
เฮ้ย
ตีอยู่นะเฮีย
ก็บอกไอ้ตีเลย
ก็บอกว่าไม่ต้องตี
ครั้งที่แล้วมึงบอก
เฮ้ยล็อกแม่งดิ เฮ้ยรีบโล่ไหมเรา เข้านี่เลยเข้านี่เลยอุ้ยเจ็บล็อกแม่งล็อกแม่งล็อกแม่ง
ผมไม่ดี
โป้ง
โอ้ยไอ้เฮียตายไหมเนี่ย
กด yes เรื่องใหญ่
เจนี่เฟอร์อะไรอ่ะไอ้เฮีย30วิคืออะไรอ่ะไอ้เฮียตัวมึงเฮียจังวะไอ้สัส ตรงกลางก็มีรักนี่หว่าเอารักเกมแรกกูจะเก่งกว่ามึงหรือเปล่าเท่านั้นแหละ
เกมแรกอะไร3 ล้านแต้มแล้วเนี่ย
เอามา เฮ้ยเอ้าสัตว์
<laughs>
มันใช้ยากอยู่นี่หว่า เยี่ยมตีหลัก นี่ดีจัง
แน่นอน
โอ้แรงอยู่ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมันอยู่มีมันแรงจังวะ
มากๆเลย ตีตัวนู้นนี่
เนี่ยมัน 36 50 36 43 50 60 30เนี่ยคือเหี้ยอะไรวะไอพีเอสกูเนี่ย
อะไร อ๋อ น้อยจัง
แม่งเนี่ยวิ่งอยู่30 46
กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ
ใช่ไอ้สัส
วิ่งเร็วจัง
ไม่
อ้าวทำไมทำงี้เนี่ยแหลม เงินไม่ปัก control เลยฟอร์ดน้อยกว่ากูอีกนะมึงอะ
ไม่ก็เล่นตัวนี้มันก็ต้องฆ่าฟันบ่าวะ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับปักวอร์ดแล้ว
เล่น เล่นเหมือนอีนนท์เนี่ยที่ลาไปเรื่อย
มาโล่ให้กูหน่อยเร็ว
ทันนะดิ
นั่นดิ
โลทันนะดิน้องทันนะด้
ควายเอ ย
ทันนะดิ
ควายเอ้
ทันนะดิ
ย
ทันนะดิน้อง
<laughs> กูเชื่อใจในมึงเว้ยเมื่อกี้ เฮ้ย
ไอ้ตา เนี่ยพอกูไม่ร้านมึงก็ไม่ตั้งใจ
ไม่ทำงั้นนะ ไอ้เหี้ยไม่ได้เล่นนานเว้ยเป็นเดือนเลย มาแล้วมาแล้ว <laughs> ควายเอ้ย
ถ้าเขาถูกหวย10 ล้านเขาให้อ้วน1,000อ้วนพอใจปะ
โอ้โห ถือว่าดีเลย
เงินเยอะเลยแสนหนึ่งอะแสนหนึ่งได้ปะ
ถูกเท่าไหร่นะ
1 ล้าน
เฮ้ยแสนหนึ่งเยอะไปเยอะไป
900,000เราไปซื้อคอมซื้ออะไร ซื้อ ซื้อ member แทนที่ก็ดิ
<laughs>
แล้วน้องสี่เหรอ ไม่รู้สิ
น้องซีก็ให้เงินอ้วนไปซื้อแล้วไง
เออใช่ก็จริง
<laughs>
อืมนี่ที่อยู่มีมันออกไอ้เหี้ยอะไรเลยไอ้สัส มันเป็นแรงยังไงเวน
อื้อหือเกือบดอง
เขาใช้งี้เขาใช้งี้น้อง กูรู้ไหม เขาใช้งี้น้องเขาใช้งี้น้อง
<laughs>
เขาใช้งี้เดี๋ยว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 ใช้งี้ อย่านะอย่านะ อู้แบบ
เสียฮิวเลยสัสรัก04
ที่กากกว่ากูอีกที่เล่นครั้งแรก
3,000 ชั่วโมงแล้วมึง
โอ้ย
ให้มึงดูคลาสสิก
อ๋อเอาติดกงเอาเฮ้ยจะถึงแล้วจะถึงแล้วไอ้ที่ยังไม่ถึง วิ่งเร็วเกินไป
เอาเฮ้ยแม่งโกง
โอ้มีแฟดด้วยเหรอ มีแฟดด้วยเหรอ
มีสมัยด้วย
โอ้ยูมิออกเวทไอ้ที่อ่ะเกิดเป็นซับทำไอ้ที่อะไร
เนาะ
เออเกิดเป็นซับทำไอ้ที่อะไรตัวที่กูเล่นอยู่เนี่ย
มันไม่ได้เกิดมาเป็นซับไอ้เหี้ยพวกแม่งหาเอาไปเล่นซับ
สายดู
เฮ้ยใครดู TikTok พี่ผู้ชายคนนั้น
ที่ใส่แว่นเหรอ
ไม่ใส่ โอ้เฮ้ย มาดูดกันนะ
โอ้ไอ้ที่มันสองตัว ลืมตลอดเลยเฮียนึกว่าเนโกะไอ้สัสเนโกะไม่สนอ่ะ
สนดิ ทำไมยังไม่สน
ไม่สนไอ้เฮียมันไม่มี limit
ส น
เกินร้อย
เมื่อก่อนไง ก่อนปรับอะ ตายนะเนี่ยถ้าไม่มีโล่ และกูไม่ตาย
ตั้งแต่กูเนี่ยจะตายแล้วไอ้สัส
ไม่ตายหรอกถ้ามีกูอยู่
แต่กูไม่ ตายไง
แล้วกูไม่ได้เหี้ยอะไรเยอะแยะเลยได้นิดนึงอะได้ตัว
สกอร์ดีกว่าตอนกูเล่นไปอีก
โอ้
เอาทีเดียว
เฮ้ สนุกจัง <laughs> คนจะได้รู้มึงเล่นอะไร
ไอ้ควาย